สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักข้ามโขงวันนี้ผมเห็นโซเชียลนี่นะครับ มีการลงสาวประเทศเพื่อนบ้านเราสองคน บอกว่าซอกหาผัวจีน อยากถามว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมหรือเรื่องใหม่ครับหรือมันเป็นเรื่องเก่าครับนะ ถ้าเป็นเรื่องใหม่นี่น่าจะอันตรายนะครับคอนเทนต์นี้ครับนะ สร้างคอนเทนต์แบบ แชร์กันแบบน่าจะผิดนะครับสำหรับตาสายตาผมนะครับ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่โซเชียลมันไปไวนะครับ สาวชาวประเทศเพื่อนบ้านเราก็อาจจะทำตามนะครับ ซอกหาผัวจีนก็ก็หมายความว่า หาผัวจีนนะครับ อาจจะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นคลิปใหม่ๆนะ ถ้าเกิดว่าสาววัยรุ่นทำตามจะจะทำยังไงครับจะไม่ไปโดนหลอกไอ้ โดนหลอกไปขายหรือโดนหลอกทำไม่ดีไม่ร้ายเลยครับ เด็กน้อยนี่ครับที่ผมยกคลิปมาเนี่ยสมัยก่อนคลิป เก่านะครับเนี่ยสมัยที่ว่าลงกันแบบว่า หนุ่มจีนมาซื้อสาว สาวลาวทางภาคเหนือนะครับนะไปชั่งกิโลขายนี่เลยครับนะ สร้างวัฒนธรรมผิดๆหลงเชื่อนะครับ คิดว่าหนุ่มจีนจะมีเงินมีอะไรนะครับ บางครั้งก็หนุ่มจีนจะแต่งงานกับสาวลาวไปเอาลูกชายก็ได้นะครับนะจากข่าวนะครับ ฟังภาษากันไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี่ก็ อันตรายนะครับนะ ที่บอกว่าสาวหายสาวลาวหายหลายๆคนน่ะก็น่าจะ เกิดจากสาเหตุนี้นะครับ ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะไม่น่าจะดีนะครับนี่ ดูแล้วไม่น่าจะสู้ดีนะครับ เพราะว่าโซเชียลมันไปไวนะครับกระแสของ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เชื่อง่ายนะครับเห็นเห็นก็ปั่นทองไหมครับ เห็นก็ปั่นราคาทองไหมครับตื่นตกใจแห่ไปขายทองนะครับแห่ไปซื้อทองนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าสาววัยรุ่น ทางภาคเหนือสปปตื่นตกใจ แห่ซอกหาสาวจีนทำไปคอนเทนต์แบบ แบบฮิตฮิตกันเนี่ยจะทำยังไงนะครับนะ ที่พูดจุดประสงค์นี้ก็มีสองอย่างนะครับหนึ่งกลัวโดนหลอกนะครับ เรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอกครับนะแต่มันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับนะของโลกนะครับ นะรณรงค์นะครับสาวยังไม่ ถึงเกณฑ์ แบบว่าดูแลตัวเองได้นะครับยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับ ถ้าเห็นโซเชียลแชร์กันแบบนี้น่าจะ เป็นคอนเทนต์หรือฮิตตามนี่แย่นะครับนะ ประเด็นหนึ่งก็สงสารหนุ่มสูงวัยไทยนะครับคอนเทนต์เปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยเห็นแบบนี้ใจสั่นเลยนะครับนะ เห็นสาวสวยๆเด็กหน้าตาจิ้มลิ้มเนี่ยหนุ่มไทยสูงวัยเราเนี่ย เซ็งเลยนะครับนะ น่าจะมาทำคอนเทนต์หาผัวไทยวัยเกษียณดีไหมครับ ให้หนุ่มไทยสูงวัยผมใจชื้นหน่อยนะครับนะ ไม่ใช่ให้หนุ่มไทยสูงวัยผมไปโดน สาวลาวภาคกลางหลอกเสียผู้เสียคนเสียเงินไปหลายคนแล้วนะครับนะ น่าจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้ซอกหาผัวไทยบ้างนะครับน่าจะดีนะครับนะ นะครับ เนี่ยเป็นข่าวเมื่อสมัยก่อนนะครับเนี่ย วัฒนธรรมเขาอาจจะบางครั้งนะชนเผ่าชนอะไรเขาเนี่ยอาจจะ ให้ลูกไปทำงานตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ทางภาคเหนือก็จะมาทำงานทางภาคกลางของสปปนะครับนะ มานั่งตามคาราโอเกะ อายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้า พอถึงสิบแปด สิบเก้า เก่าอยู่ฝั่งลาวก็มาใหม่อยู่ฝั่งไทยนะครับนะ มานั่งตามร้านคาราโอเกะอยู่ฝั่งไทย ในหัวเมืองใหญ่ๆของฝั่งไทยที่ว่าตมไปไล่จับบางจังหวัดนะครับ นะครับถ้าเด็ก อย่างนี้เข้ามาทำงานในเมืองไทยไม่ได้แล้วมันผิดกฎหมายนะครับต้องรอให้ครบ สิบแปดปีก่อนนะครับถึงจะทำบัตรทำ เอ็ม โอ ยู อะไรได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอยู่ที่เมืองลาวไปก่อนนะครับอยู่ร้านคาราโอเกะอยู่อะไรนี่แหละครับนะ ทำงานหาเงินที่ฝั่งลาวไปก่อน พออายุมากขึ้นก็มาใหม่อยู่ฝั่งไทยนะครับ นะครับจึงเป็นที่มาของการค้าประเวณีนะครับ คลิปนี้ที่ผมอยู่หยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยผมสงสัยนะครับ มันเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่นะที่สาวสองคนออกมา ถือป้ายนะครับบอกว่าซอกหาผัวจีนนะครับนะ สร้างคอนเทนต์แบบผิดๆนะครับในสายตาของผมนะ ท่านผู้ชมผู้ฟังจะบอกว่าผิดหรือถูกไม่รู้นะครับหรือมันเป็นคลิปเก่านะครับ ถ้าเป็นคลิปใหม่เนี่ยอันตรายนะครับยุคโซเชียลยุคนี้มันไปไวนะ สาววัยรุ่นสปป ทางภาคเหนืออาจจะทำตามนะครับ ทำตามแล้วจะยังไงต่อแล้วอาจจะถูกหลอกไปขายนะครับ ส่งขายจากส่งขายไปต่างประเทศหรือในประเทศจีนหรืออะไรนี่นะครับนะ แล้วก็จะเกิดคนหายนะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชนในเรื่องใหญ่นะครับนะการค้ามนุษย์ เข้าข่ายการค้ามนุษย์เลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นไทยเรียบร้อยเลยครับนะหนักเลยนะโดนคดีหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็งงนะครับที่ทำคลิปขึ้นมานี่มาถามนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก หรือมันเป็นคอนเทนต์นะครับ ผมเห็นโซเชียลหลายช่องลงนะครับที่สาวลาวสองคนมาถือป้าย บอกว่าซอกหาผัวจีนนะครับนะ อันนี้มันคลิปเก่าที่ว่า หนุ่มจีนมาซอกหาซื้อสาวลาวไปทำเมียนะครับนะอันนี้ข่าวฮิตไปปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ยังฮิตอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับที่สาวลาวหลายคนหายตัวไปนะครับนะพ่อแม่ตามหานะ ทั้งข่าวโซเชียลบางครั้งก็ปิดข่าวนะครับฝั่งโน้นนะครับจะเป็นฝั่งไทยนี่ไม่ได้นะปิดข่าวไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้นะครับนะ โดนจับขังคุกโดน รื้อคดีเลยนะครับนะค้ามนุษย์นี่แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะ ทำคอนเทนต์นี้มาจุดประสงค์สองอย่างคือหนึ่ง มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมหรือเรื่องหลอกนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราทำไม่ได้นะ ถ้าจะหาผัวจีนหาหนุ่มสูงวัยไทยดีไหมครับ ข้ามมาฝั่งภาคกลางของลาวนะครับนะ ให้หนุ่มไทยภาคอีสานข้ามไปได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ซอกหาผัวไทยดีกว่าไหมครับ <laughs> นะครับหนุ่มไทยก็รออยู่นะครับในรายการเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยเนี่ย หนุ่มไทยตามหาสาวลาวทุกวันนะครับ เนี่ยวันนี้ก็มีการขอเฟซขอไลน์กับกับผมก็ให้ไปแล้วเป็นบางคนนะครับ ครับถ้ามีสาวเด็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับหนุ่มไทยชอบเลยสูงวัยนะครับเลี้ยงดูได้ทีละสองคนเลยนะ นะครับติดต่อมาทางช่องนี้ก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ผมคิดว่ามันคอนเทนต์หรือเปล่านะครับนะที่ผู้หญิงสองคนถือป้ายนะครับผมยังย้ำนะครับนะ แชร์กันในโซเชียลเริ่มเยอะแล้วนะครับซอกหาผัวจีนนี่นะครับนะ หรือมันเป็นของปีที่แล้วนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนะหรือผมเพิ่งเจอเหรอ ซอกหาผัวจีนเนี่ย ทำไม่น่าจะทำถูกนะครับนะ มันผิดศีลธรรมนะครับ มันผิดกฎหมายด้วยนะครับนะ นะครับมันเป็นประเพณีหรือยังไงหรือว่า ความยากจนหรืออะไรมา มาเป็น เหมือนว่า หลายๆอย่างรวมกันนะครับคอนเทนต์นี้นะครับนะ หรือว่าทำคอนเทนต์เอายอดไลค์ยอดวิวหรือว่า หรือว่าสร้างกระแสหาผัวจีนจริงๆนะครับ หรือว่าจะเข้าทางของพวกคอยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ หรือยังไงนะครับ หรือสร้างคอนเทนต์หลอกเอาสาวเราไปขายนะครับหรือยังไงนะครับผมไม่เข้าใจนะครับนะ นี่ครับถ้าเป็นคลิปเก่าก็ขออภัยนะครับไอ้ที่ว่าสองคนมายืนถือป้าย ผมอาจจะตกเทรนนะครับถ้าเป็นคลิปใหม่เป็นเรื่องนะครับนี่ โอ้โหนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะหนุ่มไทยสูงวัยเห็นคลิปนี้น้ำลายไหลเลยนะครับเสียดายมากนะครับนะขอบคุณครับ